ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำโภชนวรรคข้อที่แปดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้ว่าภิกษุฉัน อาหาร ที่รับประเคนไว้ ค้างคืน ต้องอาบัติปาจิตตี โดยหลักการที่พระพุทธเจ้าห้ามไว้อย่างนี้ก็เพราะว่า ไม่ให้ภิกษุเก็บ อาหารสะสมอาหารไว้เพราะการเก็บสะสมอาหารไว้จะเป็นที่มาของ งูสัตว์เลื้อยคลาน แมลงสาบ และสัตว์ต่างๆและนอกเหนือจากนั้นก็คือ การเป็นสมณะในทางพระพุทธศาสนานั้น ในสมัยพุทธกาลฉันเพียงมื้อเดียวหลังจากฉันเสร็จแล้วที่เหลือก็ แจกจ่ายออกไปตาม สมควรแต่ไม่ให้สะสมและไม่ให้เก็บของค้างคืนมาฉันใน วันรุ่งขึ้น ต้นบัญญัติก็มีว่าขณะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่เมือง สาวัตถี พระ เวภัทท ศีละ ซึ่งท่านก็ อยู่ในป่า ก็มักจะนำข้าวที่เหลือจากการฉันในแต่ละวันแต่ละครั้ง มาตากแห้ง แล้วก็เก็บสะสมไว้ แล้วก็ นำมาแช่น้ำ นานๆเข้าก็ ออกไปบิณฑบาตสักครั้งหนึ่ง แต่ว่าเมื่อไม่ออกบิณฑบาตก็นำอาหารนำข้าวที่ตากแห้งไว้มาแช่น้ำ ฉัน การเก็บสะสมเอาไว้ อย่างนี้ เมื่อปาล์มทราบถึงภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายก็พากันติเตียนและนำความเหล่านี้มากราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ เรียกประชุมสงฆ์พร้อมทั้งทรงตำหนิ การกระทำเช่นนั้นว่า ไม่ควรทำเพราะ ไม่น่าเลื่อมใสจะทำให้ญาติโยมนั้น เสื่อมศรัทธา พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติสิกขาบทนี้ว่า ภิกษุใด ฉัน อาหารที่เก็บสะสมไว้ค้างคืนต้องอาบัติปาจิตตี นี่เป็นที่มาของการบัญญัติ โดยเหตุผลพระพุทธเจ้าก็ต้องการให้ไม่มีภาระ ไม่ต้องห่วงหน้าห่วงหลังนั่นเองเพราะว่าการเก็บสะสมอาหาร ก็เป็นการทำให้ ต้องคอยระแวงคอยดูแลเพื่อ ไม่ให้สัตว์ทั้งหลายมา กัดกินนั่นเอง เป็นพระบัญญัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บัญญัติเอาไว้อาตมาภาพนำมาเจริญพร